ในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทาย มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้ แต่คุณอูน ชนิสรา วงศ์ดีประสิทธิ์ คือหนึ่งในนั้น จากเจ้าของแบรนด์ Diamond Grains ที่เปลี่ยนอาหารเพื่อสุขภาพให้กลายเป็นสิ่งที่น่ารักน่ารับประทาน สู่การเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ และความเป็นตัวของตัวเอง เธอพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าผู้หญิงตัวเล็กๆก็สามารถสร้างอาณาจักรธุรกิจและประสบความสำเร็จได้ในหลายๆด้าน การที่เธอทุ่มเทเต็มที่ให้กับการสร้างสรรค์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจ เพลง หรือคอนเทนต์ทำให้เราเห็นถึงความอดทน และพลังใจที่ไม่ย่อท้อ และเมื่อเธอปล่อยเพลงเฮอร์ไมโอน้องที่กลายเป็นไวรัลในทันทีคำว่าอยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่ที่เสกให้พี่มารัก และหนูก็ทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว ยิ่งสะท้อนถึงความตั้งใจและความเป็นเอกลักษณ์ของเธอ ไม่เพียงแต่จะเป็นบทบาทนักธุรกิจ แต่ยังรวมถึงการเป็นศิลปินที่โด่งดังในโลกโซเชียล คุณอูนคือคำตอบของความสำเร็จที่เกิดจากความพยายาม ขยัน และความรักในสิ่งที่ทำ เธอคือ Super Woman ของยุคนี้ที่ใครก็ต้องประทับใจ